ทุกคนมาดูสิ เมื่อคืนนะคะ อันนี้ผลงานจากเมื่อคืนนะอุ
ตะกี้แต่พ่อแต่แม่ตะกี้เขาขัว้ได้
ย ขัว
เออเขาขัวกินมันมันได้นี่
แซ่บๆ มันๆ
มันแบบ แบบถั่วดินนะ
ป๊าด แมงเม่าค่ะทุกคน
บ่มีผู้ตึกแบบผู้ตึกแบบ
แมงเม่า โอ้ยต่อย พี่ เมื่อคืนฝนตกนะคะ
บัดเวลาเขาขัว
เมื่อคืนฝนตก
บัดนี้ปีมันห้ำเขาได้บัดนี้เวลาเขาขัว ปีมันห้ำเขาเขาก็ดึงออกดึงออกดึงออกมีโตไม่สวยอยู่
อืม ดูนะคะทุกคน ชืบขัวนัวๆใส่รสดียาวะ โอ้ย แมงเม่าเต็มมือเลยค่ะทุกคน คุณ เต็มเลยค่ะ เราจะมาเก็บแมงเม่าไปให้กบของเรานะคะ เต็มเลยค่ะ เพราะว่าบ้านย่าอยู่ที่สวนเนาะ สวนมันก็ จะ อุดมสมบูรณ์แมงเม่ามันก็จะเยอะเนาะ แมลงมันก็จะเยอะ โอ้ย หลายแห้งทุกคนเลย มาดู มาดูข้างในนี่ค่ะ มาดูข้างใน จืดเลย เต็มเลยค่ะ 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 อืม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ยุย ตัวเป็นๆเลยนะคะทุกคน ตัวเป็นๆเลยนะคะ เต็มหม้อกันเลยทีเดียว เต็มหม้อกันเลยทีเดียว กบแม่เหมียวต้องอ้วนแน่นอนเลยค่ะ กบอ้วนแน่นอนเลย อืม เยอะมากเลยค่ะทุกคน
ข้าวแล้ว
เยอะมากเลย แล้วไม่ไม่ไม่ใช่แค่นี้นะ โอ้ ถ้าเราปล่อยไว้ เราจะได้ กินเห็ดปวกนะเนี่ย ไม่ใช่เท่านี้นะคะ ข้าง ข้างใน ข้างในดูสิคะทุกคน ข้างในดูสิ โอ้ยใช่หมดเลยนะนี่ ใช่หมดเลย อุ้ย นู่น ลงดินแล้วค่ะทุกคน นู่น ลงดินแล้ว นู่น อุ้ย ปวก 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 ปวกในอนาคตนะคะเนี่ย แมงเม่าเนี่ย ก็คือปวกในอนาคตนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ เขากำลังจะลงดินนะคะ อุ้ยอ่อนซอนคือข่อยอยู่บ่พี่น้องมาเบิ่งแหน่ เอ้ย คุณ คุณ ขัว เอาบ่ไผจะขัวฮะ เขากำลังดุดดุดดุดลงดินนะคะทุกคน
แม่เนี่ยมันหัวทะลุ
นู่นนู่นนู่น ดุดลงดินแล้วค่ะ
แถวหักขาเลย
นี่ นี่กำลังลงเลยค่ะทุกคน เต็มในนี้เลย เต็มในนี้เลยนะคะ อื บ้านย่าตรงนี้ต้องเป็นรังของปลวกแน่นอนค่ะหนู ดูสิคะ ข้างในตรงนี้ เป็นปื้นเป็นปื้นเลย ชึบ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ เอ้ย เยอะมากเต็มหม้อเลยนะคะ แม่เหมียวต้องหาอย่างอื่นใส่แล้วล่ะ ดูข้างในนะคะ ชึบค่ะทุกคน ข้างในค่ะทุกคน เต็มเลย เต็มเลยนะคะ อันนี้เอาออกก่อน เต็มเลยนะคะทุกคนนี่ นี่คือปีกปีกของเขานี่คือ ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ชึบ เยอะมากค่ะ เยอะมากเลย เยอะมากเลยอ่อนซ้อนน้ำข่อยอยู่บ่พี่น้องเฮ้ย ไผมีป่าเนาะ เอาไปลงใส่บ่อปลาบ่อกบ อืม อืม แม่เหมียวจะเอาไปให้กบนะคะ กบเลี้ยงแม่เหมียว
ยุบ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 ไปยุบไปอะไรไปว่ากระบองกองกบอยู่
อืม
มันแตกมันแตกมันแตกอะไรไม่เมาดิไม่เอา
นี่ค่ะ นี่ ใช่หมดเลยนี่ค่ะ หนุนทุกคน โอ้ยข่อยอ่อนซ้อน <laughs> คลิปยาวขนาด โอ้ย พอแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ ไปเก็บแมลงเม่าไปให้กบก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อืม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ว่าแกจะบอกได้แก่